โพสต์จากสโมสรราปิดบูคาเรสต์ต้นสังกัดของพรพรรณได้แจ้งว่าเซตเตอร์บาดเจ็บทั้งคู่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะจากโพสต์ของสโมสรคือน่าเห็นใจสโมสรนะไม่รู้ทั้งสองคนบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนเหลือแต่เกมสำคัญสำคัญทั้งนั้นดูแล้วถ้าหายไม่ทันคงจบที่รอบรองนี่แหละเมื่อวานใช้ลิเบโร่ทั้งสองลงมาเล่นเซตแทนคือดูพยายามมากนะแต่ยังไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้ทั้งพู่และดายองหายไวๆหวังว่าพู่จะไม่เป็นอะไรมากเป็นไปได้ซีเกมก็ให้นางพักเถอะโสเอยังไงก็ไหวระดับอาเซียนเองแฟนกีฬาก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกัปตันภู่โดยแสดงความคิดเห็นว่าเจ็บบ่อยจังเลยทั้งสองคนความคิดเห็นนี้บอกว่าโสเอพู่แบกมือเซตไปสามคนความคิดเห็นนี้บอกว่านี่ถึงจะเป็นติ่งพู่แต่ถ้าพู่ไม่สมบูรณ์ก็ไม่ควรแบกไปเผื่อลงได้แบบนี้สู้เอาที่ว่างไปให้ตัวตกดีกว่าความคิดเห็นนี้บอกวุ้นไปลีกเวียดนามยังเกิดเลยนี่ว่าเอาแค่โสเอไปก็หลอกเวียดนามหัวหมุนได้เหมือนกันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่า VNL ถ้าพู่เจ็บหายไม่ทันไม่พร้อมก็ต้องเป็นโสและนุกนิกละกันยาวๆไปเลยความคิดเห็นนี้บอกว่านุกนิกก็เจ็บมีคนก็มาตอบความคิดเห็นนี้ว่านุกนิกน่าจะหายทันคิดว่านะปลายเดือนพฤษภาคมแต่ชมพู่อาจจะไม่หนักมากก็ได้ความคิดเห็นนี้บอกว่านุกนิกน่าจะกลับมาได้ลีกซีซั่นหน้าเลยค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่านุกนิกเพิ่งผ่าจะหายทันใช่ไหมความคิดเห็นนี้บอกว่าหนักเลยเหรอเนี่ยตอนแรกนึกว่าข้อเท้าพลิกโอ้ my god ความคิดเห็นนี้บอกว่าใครอยู่แคมป์ก็เอาคนนั้นค่ะกลัวอะไรคะขนาดวุ้นไปลีกเวียดนามยังเกิดเลยเอโสเซตดีกว่าวุ้นมากโขไม่สติแตกเหมือนวุ้นตอนอยู่ไทยเอโสสองคนนี้ทำไมจะยืนระยะสู้ทีมในอาเซียนไม่ได้คะเรางงมากเหมือนซีเกมปีที่แล้วหลายคนก็กังวลกันมากที่ไม่มีเจ็ดเซียนสักคนพู่จะไหวไหมสุดท้ายก็เป็นแชมป์ซีเกมส์แชมป์อาเซียนกรังปรีไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียวมาคราวนี้ก็กังวลอีกละเอโสก็พอๆกับพู่นั่นแหละค่ะแถมเสิร์ฟดีกว่าด้วยเล่นแค่ ห้าจี ไม่ แปดจี เหมือนพู่เพื่อนเข้าตีทันค่ะแต่ไม่เด่นไม่ดังเท่าพู่แค่นั้นเองความคิดเห็นนี้บอกว่าโสจ่ายเร็วจ่ายไหลดีเอสาย speed ถึงไม่แม่นแต่จ่ายเร็วสองคนพอเอาอยู่ซีเกมแต่ระดับโลกน่าจะเจอบล็อกแน่สาววุ้นนุกนิก comeback ด่วนความคิดเห็นนี้บอกว่าสาวนุกนิกจะ comeback ได้ไงเจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลเจ็บหนักกว่าพู่อีกถึงขั้นผ่าตัดมาอีกทีลีกนู่นความคิดเห็นนี้บอกว่านั่นน่ะสิน้องจะกลับมาได้ตอนไหนนี่ก็ว่านุกนิกไม่น่าจะทันถ้าเรียกเพิ่มเหลือสาวเบสความคิดเห็นนี้บอกว่าผู้เจ็บแบบนี้จะเล่นลีกเกาหลีไหวไหม นั่นใช้งานโคตรหนักเลยนะความคิดเห็นนี้บอกว่าผู้ถ้าเจ็บหนักกลับมารักษาที่ไทยไหมไม่อยากให้ฝืนลงเล่นเลยซีเกมส์ก็ไม่ต้องเล่นหรอกรักษาให้หายก่อนนะความคิดเห็นนี้บอกว่าเรียกป้านุชมา standby รอเลยค่ะสาวผู้ปีนี้ไม่น่าสมบูรณ์แล้วโซเอก็ไม่น่าจะยืนระยะไหวทัวร์เยอะมากป้านุชมาถ้าคัดโอลิมปิกกับเอเชียนเกมส์ก็ได้นะขอร้องล่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าควรลองโซเอก่อนค่ะนางยังไม่เคยลงทีมชาติแบบเต็มแมตช์เลยจะไหวไม่ไหวเราว่าก็ไม่ได้ต่างจากผู้มากนักหรอกค่ะขนาดผู้ไม่ไหวจ่ายบอล แปดจี เพื่อนตีไม่ได้โค้ชด่วนยังให้โอกาสลงยาวๆทุกนัดเลยค่ะผู้ได้โอกาสโซเอก็ต้องได้บ้างค่ะนุสราพักนะคะความคิดเห็นนี้บอกว่าเออนะขนาดเพื่อนตีไม่ได้เลยยังขนาดนี้ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นนี้บอกว่าโซเอครับไม่ไหวก็ต้องฝึกให้ไหวนุสราถ้าจะเอาไปด้วยไปเป็นผู้ช่วยก็พอไม่ต้องเป็นผู้เล่นแล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าให้นุสราพักบ้างเถอะค่ะไม่ต้องเรียกกลับมาเป็นสนามอารมณ์ของคนอื่นหรอกความคิดเห็นนี้บอกว่าโหถ้าพูดเจ็บนี่งานเข้าทีมชาติไทยเลยนะใน VNL เพราะผู้ดีกว่าโซกับเอพอสมควรนะโค้ชด่วนมึนตึบแน่ๆความคิดเห็นนี้บอกว่าไทยจะมีหวังโกยคะแนนจาก VNL หรือเปล่าเอาจริงปัญหาเราคือมือเซตทดแทนไม่ได้หรือโค้ชไม่กล้าก็ไม่รู้ท้อความคิดเห็นนี้ว่าเจ็บก็ขอให้หายไวๆนะครับความคิดเห็นนี้บอกว่าสาวโซสาวเอสาวนิกต้องมาละทีมไทยพอมีใครไม่สบายจะมีคนปังๆเกิดขึ้นเสมอเอาจริงๆความคิดเห็นนี้บอกว่าหวังว่าการเจ็บของผู้จะทำให้ไทยยอมลด speed ในการเล่นวันที่เอลงกับแคนาดาทีมดูเสถียรดีคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ